สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ แบมกำลังจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปชมบ้านพร้อมที่ดิน เนื้อที่ 96.2 ตารางวานะคะ ตอนนี้เราเลยจากแยกโคกสวายมานิดนึงแล้วนะคะคุณผู้ชม แยกโคกสวายจะเป็นตำบลสายออำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้แบมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปชมบ้านพร้อมที่ดิน เนื้อที่ 96.2 ตารางวา จะตั้งอยู่ที่บ้านบึงน้อย ตำบลพังเทียม อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ห่างจากตลาดโคกสวายนะคะ ประมาณ 2 กิโลเมตรบวกลบเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็ผ่าน CJ นะคะ Lotus นะคะคุณผู้ชม ตรงตลาดโคกสวายนะคะ มุ่งหน้าตรงต่อไปทางพระทองคำชัยภูมินะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ ตอนนี้ตลาดโคกสวายกำลังตั้งร้านแล้วนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ฝนกำลังจะมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ เราเข้าสู่บ้านพังเทียมแล้วนะคะ พอเลยตลาดโคกสวายเนี่ยก็เข้าสู่บ้านพังเทียมนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้แบบอยู่บนถนนสุรนารายณ์หมายเลข 205 นะคะ ขาไปชัยภูมินะคะสำหรับบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ดิน 96.2 ตารางวา ถมเรียบร้อยแล้ว สร้างบ้านแล้วนะคะ แต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จ 100% เราขายในราคาที่ถูกมากๆ ใกล้ถนนสุรนารายณ์ 51 เมตรเท่านั้นเองนะคะ อยู่ใกล้วัดพังเทียม 1.4 กิโลเมตร อยู่ใกล้อบต.พังเทียมประมาณ 1.3 กิโลเมตรนะคะ และอยู่ใกล้โรงเรียนพังเทียมนะคะคุรุสามัคคีประมาณ 600 เมตรค่ะ
ใช่ไหม
เราต้องเลยไปอีกนะคะ เราต้องเลยไปอีก ยังไม่ถึงค่ะพี่นัทอันนี้เข้าสู่บ้านพังเทียม
บ้านบึงน้อย
อันนี้คือบ้านบึงน้อย วัดบึงน้อย แต่เราต้องเลยตรงนี้ไปอีกนิดนึงนะคะ เราจะสังเกตตรงร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ เขาจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวซ้ายมือ แล้วก็จะเขียนว่าขายข้าวโป่งด้วย นี่นะคะจะผ่าน เลยโรงเรียนพังเทียมคุรุสามัคคีไปอีก 600 เมตรคุรุสามัคคี 2 นะคะ ผ่านหน้าโรงเรียนไปแล้วนะคะ มุ่งหน้าไปทางชัยภูมิค่ะคุณผู้ชม บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ 96.2 ตารางวา จะตั้งอยู่ที่บ้านบึงน้อย ตำบลพังเทียม อำเภอพระทองคำ จังหวัดชัยภูมิจังหวัดโคราช นครราชสีมานะคะกำลังบอกว่ามุ่งหน้าไปชัยภูมิ แล้วก็เลยแบบว่า แจ้งคาดเคลื่อนอันนี้ค่ะพอถึง นี่นะคะถึงสมบูรณ์มินิมาร์ทแล้วเนี่ยค่ะเลี้ยวซ้ายเลยใกล้ๆละใกล้ถึงซอยแล้วนะคะซอยตรงข้ามปั๊มน้ำมันนะคะจะมีซอยตรงข้ามปั๊มน้ำมัน เลยไปอีกนิดนึงนะคะนู่นนะคะตรงนั้นเลยศาลาไปอีกหน่อยนึงค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะจะมีศาลาสีเหลืองๆเนี่ยแขวงการทางอยู่นะคะ ให้เราสังเกตซอยที่ใกล้ๆกับปั๊มน้ำมัน เลยไปอีกหรือเปล่าพี่นัทตรงนี้นะคะเยื้องๆเลยนะคะคุณผู้ชมตรงข้ามศาลานะคะตรงข้ามศาลาริมทาง เข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เข้ามาถึง บ้านที่ขายอยู่แล้วนะคะนี่ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเราไม่ได้ใช้ GPS นะคะอาจจะบอกทางแบบคลาดเคลื่อนนิดนึงแต่ว่าก็มาถึงแล้วค่ะตอนนี้แหม่มจะพาคุณผู้ชมไปชมบ้านพร้อมที่ดินนะคะตอนนี้เราก็มาถึงบ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่ 96.2 ตารางวาแล้วนะคะคุณผู้ชมแหม่มจะพาคุณผู้ชมดูแบบละเอียดนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะถ้าเราหันหน้าเข้าหาแปลงบ้านพร้อมที่ดินนะคะคุณผู้ชมคะด้านซ้ายมือจะมีเสาตรงนี้ค่ะ มีเสาเนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นแนวเขตนะคะแนวเขตตรงนี้นะคะมาจนถึงสุดตรงที่เขาเอาเชือก มัดเอาไว้เสาซ้ายมือเสาซ้ายมือไปถึงเสาขวามือนะคะ เราจะเก็บภาพนิ่งไปฝากคุณผู้ชมด้วยว่าด้านหน้ากว้างของแปลงที่ดินเนี้ยประมาณไหนนี่นะคะอันนี้คือหน้ากว้างของแปลงที่ดินค่ะส่วนเพื่อนบ้านนะคะคุณผู้ชมเพื่อนบ้านที่เราเห็นเนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นที่นาที่นานี่คือเขาไม่ได้ถม อันนี้คือแปลงของเพื่อนบ้านนะคะแบบให้ดูความเปรียบเทียบกันความแตกต่างว่าแปลงที่เราขายเนี้ยจะถมสูงแล้วประมาณ1เมตรนะคะคุณผู้ชมค่ะถมสูงประมาณ1เมตรบวกลบนะคะ ตอนนี้แหม่มจะ เดินออกมาให้เห็นมุมไกลหน่อยว่าลักษณะบ้านพร้อมที่ดินเขาประมาณไหน เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในบ้านกันนะคะว่าเขาปลูกอะไรไว้บ้างนะคะเขามีปลูกอะไรไว้บ้าง ขอบเขตก็จะอยู่ตรงซ้ายมือที่เป็นเสานะคะเสาปูนนี้ค่ะมีต้นมะยมนะคะมีต้นมะยมหลายต้นมากๆเลยนะคะแล้วก็จะมีทองอุไรนะคะมีทองอุไรต้นใหญ่ มะยมก็มี1 2 3มีหลายต้นนะคะเดี๋ยวเราลอดเชือกนี้ไปก่อนอันนี้คือด้านหน้าแปลงที่ดิน แล้วก็แบบพาคุณผู้ชมมาชมฝั่งขวามือด้วย ด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งขวามือนะคะ เขาจะมีรั้วของเพื่อนบ้านทำเอาไว้อยู่แล้ว คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามีประปานะคะ นี่ค่ะ มีท่อน้ำประปาเรียบร้อย นี่คือฝั่งขวามือนะคะ และเราก็มองไปทางด้านซ้ายมือ นี่คือด้านหน้ากว้างของแปลงที่ดินนะคะ คุณผู้ชม ติดถนนสาธารณประโยชน์ที่เป็นถนนคอนกรีตอย่างดีอยู่ในชุมชนนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็ฝั่งด้านนู้นที่เราได้ยินเสียงรถเนี่ยค่ะ เราออกไปอีกแค่ประมาณ 51 เมตรนะคะ ก็จะเป็นถนนสุรนารายณ์นะคะ ออกไปแค่ประมาณ 51 เมตรเนี่ยคือถนนสุรนารายณ์ เดี๋ยวเราเข้าไปในแปลงที่ดินกันนะคะ บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ดินก็คือ 96.2 ตารางวา ถมแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชม มีต้นมะยม 1 2 3 4 ประมาณ 4-5 ต้นเลยนะคะ เขาปลูกมะยมไว้ประมาณ 5 ต้น เดี๋ยวแมมนับใหม่ก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 โอ้ ประมาณ 6 นะคะ คุณผู้ชมค่ะ น่าจะประมาณ 6 ต้นนะคะ บวกลบนะคะ แล้วก็จะมีต้นทองอุไรนะคะ สูงมากๆเลยเนี่ย 1 ต้นนะคะ มีมะม่วงด้วย 1 ต้น มีมะม่วงแล้วก็จะมีกล้วยอยู่ด้านนี้ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นแปลงบ้านนะคะ คุณผู้ชม ตอนนี้หญ้าก็จะขึ้นเยอะหน่อย เพราะว่าไม่ได้ตัดนะคะ เจ้าของไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปสำรวจใกล้ๆกันนะคะว่า ของบ้านหลังนี้เขาเป็นประมาณไหนนะคะ เข้ามาตรงส่วนของหน้าบ้านแล้ว หน้าบ้านนี้ก็ต่อเติมเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อเติมกันสาดเนี่ยค่ะ เราจะทำเป็นที่จอดรถก็ได้นะคะ มีโอ่งด้วยนะคะ อยู่3ใบนะคะ แถมโอ่งให้ด้วยค่ะ แถมโอ่งให้ด้วย นะคะ นี่แหม่มถ่ายจากด้านหน้านะคะ มองไปทาง ถนนคอนกรีตนะคะ อันนี้ก็คือหน้าบ้านเนี่ยเขาจะโล่งๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะสร้างบ้านเนี่ยเอาไว้ ข้าง เขาเรียกว่าล่นเข้าไป ข้างในนะคะ เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้เห็นข้างในด้วยนะคะ ตอนนี้บ้านหลังนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ยังสร้างไม่เสร็จ 100% พาคุณผู้ชมดูด้านขวา ของบ้านก่อนนะคะ ด้านขวาของบ้านก็เต็มไปด้วยต้นไม้นะคะ แล้วก็ต้นหญ้าด้วย นี่จะเป็นฝั่งขวามือนะคะ ให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเขาสร้างถึงไหนแล้วนะคะ เป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะคะ เป็นบ้านปูนชั้นเดียว เจ้าของยังสร้างไม่เสร็จ 100% นะคะ ประตูด้านหน้าเป็นกระจกนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ฝั่งด้านซ้ายมือก็จะมี เป็นหน้าต่างนะคะที่มีกระจกเนี่ยสองบานนะคะนี่ค่ะ แล้วก็จะมี ที่ดินเหลือด้วยนะคะตีไปน่าจะประมาณเมตรหนึ่งฝั่งซ้ายมือนะคะ ด้านซ้ายมือไม่มีรั้ว แต่มีแนวเขตอยู่แล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวแบบพาไปชมข้างในบ้านนะคะจะพาคุณผู้ชมไปชมข้างในบ้านนะคะว่า ข้างในบ้านเนี่ยเขาสร้างถึงไหนแล้วนะคะ อันนี้คือให้ดูแบบละเอียดละเอียดเลยเราเข้ามาก็จะเป็นเหมือนการก่อสร้างที่ยังไม่เสร็จก็คือสร้างบ้านทั่วไปที่ยังไม่เสร็จนะคะ เข้ามาข้างในยังไม่ปูกระเบื้องนะคะคุณผู้ชมยังไม่ได้ปูกระเบื้องแต่อย่างใด ยังไม่มีฝ้านะคะยังไม่มีฝ้า กระเบื้องยังไม่ได้ปูอันนี้คือให้ดูแบบการก่อสร้างที่เขายังทำไม่แล้วเสร็จนะคะคุณผู้ชมมีติดหน้าต่างแล้วนะคะอันนี้จะมีติดหน้าต่างและ บ้านโล่งๆเลยนะคะแล้วก็จะมีประตูไม้ด้านหลังเปิดออกไปด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น เปิดออกไปด้านหลังจะเป็นห้องน้ำนะคะ รูปบ้านเนี่ยเขาก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปบ้านจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ให้คุณผู้ชมได้ดูประมาณนี้นะคะ ให้คุณผู้ชมได้ดูประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปถ่ายจาก ข้างหลังออกไปข้างหน้ากัน นี่นะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือด้านหลัง มองไปด้านหน้านะคะด้านหลังมองไปด้านหน้าเนี่ยปูนประมาณนี้นะคะ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะบ้านพร้อมที่ดินนะคะเนื้อที่ 96.2 ตารางวาจะตั้งอยู่ที่บ้านบึงน้อยตำบลพังเทียมอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาอยู่ใกล้กับตลาดโคกสวายประมาณ2กิโลเมตรใกล้ตัวอำเภอโนนไทยประมาณ11กิโลเมตรนะคะแล้วก็จะอยู่ใกล้กับ คุณย่าโมนะคะประมาณ41กิโลเมตรสนใจเป็นเจ้าของบ้านพร้อมที่ดิน 96.2 ตารางวาโฉนดครุฑแดงนะคะโทรหาแหม่มได้เลยนะคะที่เบอร์ 063-841-2188 แอดไลน์ ID นะคะ 063-841-2188 ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดช่อง YouTube นะคะชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะด้านหลังก็จะมีห้องน้ำแยกออกจากตัวบ้านนะคะคุณผู้ชมรายละเอียดอื่นๆค่ะคุณผู้ชมสนใจแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะของบ้านที่เราขายเนี่ยเขาจะอยู่ต้นซอยเข้าไปข้างในก็จะมีเพื่อนบ้านอีกเยอะเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ